สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็นี้นะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันใน Minecraft Windows 10 10 10 10 10 10 เอ๊ะเสียงใครอะทำไมไม่เห็นมันยืนข้างๆเลย <laughs> คือเราแบบหาล็อบบี้แบบอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับโอเควันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับพี่บอยแค่คุยเช่นเคยนะครับ
คลิปที่แล้วมีแต่คนถามหาด้วยผมมาครับน้อง
โอ้ถามทำไมก็ไม่รู้โอเคนะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเล่น Death Run กันนั่นเองมา
ๆไป
บอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกที่แบบบอยเล่น
โอ้
Windows 10 นะ
ใช่เป็นครั้งแรกแล้วผมชอบตรงที่มัน smooth
บอยเห็นกระดาษไหมเนี่ยกระดาษเลือก map เราจะเอาแบบไหนดีนี่เอาปันเอาเป็นแบบ snow แล้วกันเนี่ย
สครูกลัวสครู
เอาไปโรงเรียนเหรอ
อยากไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนไม่ได้มันโควิด
จะไปโรงเรียนนะ
<laughs> ไม่ไปโรงเรียนเอามาแล้วเอาเริ่มเกมแล้วโอเคอะไรเป็นคนกดเหรอ
สวัสดีที ใช่
อ้าวก็คือคนกดจะเป็นหัวกะโหลกเอ้ยเป็นโครงกระดูก
ทำไม
นั่นแหละ
หัวกะโหลก
ใช่ผมพูดผิดโอเคมาครับเราสามารถใช้ขนนกเพื่อเป็นการพุ่งไปข้างหน้าได้นะครับอ้ายเกือบไม่ทันอดีบอยไม่ทันอดีมาข้างหน้าแล้วนะอ้ายยัง ไปครับไปครับ ตอนนี้นะครับเรานำที่หนึ่งนะครับอ่ะยังครับ ยังไงครับ
เฮ้ยทำไมมันไปเร็วจังวะ
บอยสามารถกดเพื่อไปแบบแท็บต่อไปได้นะ
อันไหนวะแลบแท็บ
ป้ายชื่อหรือเชือกนี่แหละ เพื่อไปแท็บต่อไปเพื่อที่กดได้ไง นั่นแหละโอเคอุ้ยบอยอย่ากดนะบอยกูมาแล้วอุ้ยเกือบโดน <laughs> บอยเห็นปะกูอยู่นี่ อ้าวโอ้โห โอ้อะไรอ่ะ
มาดิมาดิมาดิ
จบแล้ว อันนี้เราอยู่ checkpoint ที่4นะครับมีทั้งหมด7 checkpoint โอ้โหอันนี้อะไรอ่ะโอ้ยเอ้า มันตายนี่นึกว่าไม่ตายเอากำเลย สวยแล้วทุกคน จะทันไหมเนี่ย ว่าไงเคียวยะ
ว่าไงพ่อหนุ่ม
ว่าไงเคียวยะ
พ่อนายทำอะไรอยู่รีบๆมาดิรีบมาด
อะไรแค่นี้จิ๊บจิ๊บจ้ากูตกิน้ำ <laughs> สวยแล้วไปครับปุ้งปุ้งปุ้ง
เอาจบแล้วเหรอ
เอ้ยโอ้โหได้ที่อะไรเราได้ที่5ก็ได้อยู่โอ้โหเราได้ที่5บอยเกือบแล้วว่าถ้าบอยไม่กดนะอ่ะไหนเลือกด่านสิสคูเหรอ
สักครู่
สคูก็ได้ ลองดูว่าด่านโรงเรียนจะเป็นยังไงเมื่อกี้ไม่ใช่ด่านโรงเรียนเหรอ
เราจะไปโรงเรียนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
เราบอกว่าอยู่2คนนะแมปอะสคูด่านเก่านี่
เอ้ากูเป็นคนกดอีกแล้ว
<laughs> กันเนี่ยบอยเลือกสคูอ่ะหรือเพราะว่าเราเลือกแบบเราจะเป็นคนกดก็ได้
เหรอวะ
ด่านเก่าหรือด่านใหม่วะเนี่ยเอ้ยปึ๊บเรียบร้อย
กูตายหมดตายหมดตายหมด
ไม่เป็นไรครับด่านเก่าเราต้องแบบเชี่ยวชาญกันเดี๋ยวเพราะมันเป็นด่านเก่าไง ไม่โดนไม่โดนไม่โดนขอร้องอย่ากดเอ้ยเอ้ยเกือบโดนเอ้ยเรียบร้อย
เฮ้ย
kyoyakunch ว่าไง kyoyakunch จ้า หน่อยเนี่ย มาแล้ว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 
เฮ้ย
จ้า อันนี้โอ๊ยโอ๊ยโดดไม่ทันโดดไม่ทันโดดไม่ทัน <laughs> ไอ้จระเข้
ไอ้โดนเด็ก
โอ้ยจระเข้ ปึ๊บ อ้าวงงงงงงงไปดิครับงงไปดิ checkpoint เรียบร้อยเฮ้ยตาในผมที่หนึ่งว่ะว้าย ไอ้เกี้ยวยาง
กู target มึงแล้ว เอ้ย
<laughs> คนลกพิฆาต ปามเรียบร้อยพุ่งมาทีนตีเข้าเส้นชัยที่หนึ่งโอ้
ไอ้เย่ธรรมดาที่ไหน
ยไม่ถึงหนึ่งนาที ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยก็บอกแล้วคนมันโหด
กูเลยตัวเสื้อหมองไอ้เสื้อตัวเสื้อม่วงเลยถ้ามันไปกูยอมรับกูระเบิดมันมองหน้ากูเว้ยเขาดูว่า
เออมันรออยู่มันรออยู่
อันนี้ไม่ไป
เรียบร้อยจริงๆถ้าเขารีบไปเลยมันก็จะได้กดแล้วก็ไปเดียวเลยนะครับคือถ้ายืนรอมันก็เสียเวลา
สวัสดีสวัสดีทำอะไรอยู่เหรอ
อะไรโกรธกันเหรอโกรธกันเหรอ
เย้
โอ้โหผมที่หนึ่งอ่ะคือเฉียดคนที่สองไม่กี่วิคนที่สองกับที่สามอ่ะ
จบ ถือว่าผม แต่ว่าผมก็
ดูกันที่หนึ่งผมก็อะไรผมก็อะไร
ผมว่าผมก็กวนส้นตีนคนอื่นได้เยอะอยู่นะผมคิวไป 16อ่ะผมคิวไป 16
เออนั่นแหละ กวนตีนกูนี่แหละมาครับรอบนี้ด่าอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก มา
เฮ้ยไม่ได้กดแล้ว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 
เออเราไม่อยากเป็นคนกดวิธานที่สวยอยู่เนี่ย
มึงว่าเราจะอันนี้จะเป็นคนไทยปะ
น่าจะมีนะโอเคแต่ตอนนี้โอ้โหมึงถ่วงเวลากูอะ
ไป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 
อันนี้กระจกตกหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยรอดรอดมาครับถึง checkpoint ยัง
กระจกตกหรือเปล่าใช่ไหมครับมันคล้องจองวะ
อะไรอะของจองไง
กระ
ว้าย
จกตกหรือเปล่า
<laughs>
กูคิดเอง
น่าจะคิดเอง มาครับพุ่งปั๊บเรียบร้อยเอาอีบอลมันก็มีพุ่งเหมือนกันโหไม่หนุกเลย
ไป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 
หูด่านนี้ง่ายพอยังสวยนะเนี่ยเฮ้ยระวังเขากดอันนี้คืออะไรอะยาหรือเปล่า
ไม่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 อย่าทำไรหนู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 
ทำไมคนกดเขาไม่กดเลยอ่ะ เขาตามเราไม่ทันอ่ะบอย
หรอวะ
ว้ายกูติด
เฮ้ยจีมึงพูดทำไมเล่า มึงไม่เก็บไว้จังหวะแบบนี้วะเออ
โอ้ยโอ้โหนำกูไปสองคนเลย ร้อยเนี่ย
มาอะไรนะตามเราไม่ทันหรอกเพราะเราคือ
checkpoint 4แล้วครับ
เฮ้ยห้ามพลาดนะห้ามพลาดที่พลาดที่จบเลยนะโว้ย
มาแล้วมาแล้วเหมือนกันมาแล้วมันก็มีพุ่งเหมือนกันนี่ว่าไอ้บอยอย่าบังมันจะโดนน้ำ
โอ้ย
โอเคโอเค อุ้ยตกตกกูตกกูตก
มันมีคนมีผู้กระโดดไปแล้วอ่ะนาย
เออเรื่องของมันแล้วกูติดโอ้โหได้ที่สามแน่เลย โอ้โหได้ที่สามอ่ะ
โอ้ยนี่แม่งมันมาเหนือมันเก็บมันรู้ทั้งแมปอ่ะขี้โกงอ่ะ
ถ้าเมื่อกี้ไม่ตกน้ำนะ ถ้าเมื่อกี้ไม่ตกน้ำนะ
ไอ้ที่หนึ่งมันรู้แมปเว้ยมันได้มาก่อนแล้วมันเลยเก็บ
เขาอาจจะเล่นบ่อยก็ได้มั้ง
พุ่งไว้ ใช่แม่งเก็บพุ่งไว้แล้วกูไม่รู้ว่ามีใครไอ้นั่นข้างหน้าไอ้เชี่ยมันฉลาด
มาครับเรียบร้อยรอบนี้บอยได้ขึ้นแท่นแล้วนะ
เอ ยหล่อที่แต่อยากอยู่ที่หนึ่งมากก้ว่า
โอ มาครับรอบนี้ด่านสโนว์ที่จะเล่นตอนแรกไงนี่ไงได้แล้ว
เอ
อู้ไม่ได้เป็นคนกดด้วยเย่
๊ น้ำไม่ได้เป็นคนกดเหรอ
ใช่ไม่ได้เป็นคนกด
อ๋อหนูว่าได้เป็นคนกด
ได้เล่นด่านที่แบบอยากเล่น
ทีอย่าเพิ่ง ที เก็บพอพุ่งเลยนะมันพอได้พุ่งเลยนะเว้ย
พุ่งเลยไปแล้วพุ่งมาแล้วครับจังหวะนี้ไงครับ
ไป เพราะว่ามัน reset cooldown เว้ยเราต้องรีบใช้มัน reset ไวๆ
อ๋อบอกพลอยฉลาดจังเลยอ่ะแล้วแบบคนกดมันจะไม่ทันตั้งตัวได้ไงประเด็นอ่ะ
วิ่
มาแล้วครับเฮ้ยผมว่าผมที่หนึ่งว่ะ
ไป เฮ้ยมึงอยู่เอ้ยทำไมวิ่งไวจังวะเออ
ว้ายใครนำมาเอ้ย ฮะ
ทำไมวิ่งไวจังวะ
อะไรวิ่งไปไม่เข้าใจ
ไอ้ที่ไอ้นั่นอะ ไอ้คนที่มันวิ่งนำหน้ามาเมื่อกี้
อุ้ย ไม่รู้แต่ตอนที่โอ๊ย
เอ้า
เอามากดอะไรตอนกูไป
โอ้โห มาจากไกลเลย
มันว้ามาพอดีไงเขากดว้ามาพอดีอ่ะโอ้โห
โอ้โห
แล้วแบบตอนนี้แบบเราที่3แล้วเนี่ยไม่ใช่ที่3แล้วที่4เนี่ย
กูที่โหลเลยเนี่ย
<laughs> จบแล้วบอยหุยเอ้ยไม่ทันอ่ะโอ้โหเมื่อกี้มันน่าจะแอนวิวหล่นมาใส่หัว
ดีแล้วกูไปหลังพวกมึง เฮ้ย
อันนี้หนามหุยแต่ด่านสวยมากเลยอะบอยชมด่านก็พอ <laughs> ว้ายกูตกบันไดหาย
เอ้ยเอาเป็นว่าเราที่หนึ่ง เราได้บ่อยแล้วอ่ะที่หนึ่งที่สองอ่ะเราบ่อยแล้ว
โอ้ผมร่วงอีกแล้ว
เราดูแมปกันดีกว่า
หุยยากว่ะ
ที่อยู่ไหนวะ
กูอยู่หลังมือเอาง่ายๆไกลมาก
เอ้ย โอ้งั้นก็ไกลมากเลยงั้นเราคงไม่ติดแทนแล้วแหละ
ใช่เราไม่น่าติดแล้วล่ะโหเราพลาดอ่ะเราโดนกดทีตรงที่แบบทางยาวคือแบบมันยาวมากทางนั้นอ่ะ ยังไงครับเอาผมล่วงน้ำ
บ้าเลย
เฮ้ยทำไมเรากาดแต่ว่าด่านนี้มันก็ไม่ได้ยากนะ แต่ว่าน้ำมันเยอะไปหน่อย อะไร
มันกดดันกูเผลอ
<laughs> มาแล้วครับเราตามไปติดแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีใครที่ได้ชัน ตอนนี้มีคน
ไม่รู้จักอะไร
<laughs> โอ๊ยกูโดนน้ำ
เฮ้ยหรอ
<laughs> อ๋อน้ำมันมาตรงนี้ไม่เห็นโอ้ย วางซะเนียนเลย
มันมีคนจะแกล้งกูเว้ย
ใครคนกด
ใช่ใช่คนกดมันก็ต้องแกล้งกูบอกว่าวะ
เฮ้ย ยังไม่มีคนเข้าเส้นชัยเลยตอนเนี้ย เข้าไปแล้วครับเอาวันที่2ได้ไงวะ
ที่สอง กูที่สองกูที่สองไม่ใช่มึง
ว้ายกูล่วงอีกแล้ว เฮ้ย
กูที่สองไม่ใช่
ยังไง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 เอ้
ที่สามที่สาม
ยกูที่4
โอ้โหไม่ติดแท่นแล้วนาย
เฮ้ย ทำไมด่านนี้แบบคนเขาตายเยอะจังเลยอ่ะคนกดเขาโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
คนกดแม่งโหดเลยแล้วมันเล่นยากมากเลย
น่าใช่นะ จบแล
นิ่งนิ่งนิ่งนี่นี่
้ววันที่ 2
นิ่งนิ่งนิ่ง
เราควรจะได้ที่3นะครับแต่คือแบบเราล่วงอ่ะเราไปโดนน้ำอ่ะมาครับรอบนี้ได้ด่านใหม่
มา เฮ้ยไม่ได้กดอีกแล้ว
อ้าวเป็นคนกดเป็นคนกดซะงั้น มาได้เลยแต่ท้ายก็เป็นคนกด
มาทีมึง
มาเพื่อนเราจะแบ่งหน้าที่กัน
จะกดโดนกูวะเปล่า
โดนแน่นอนอันนี้เป็นทีนะครับคือกดปุ๊บระเบิดปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยโดนกันไปเพียบเราต้องกด next tab
โอ้กระตุก <laughs> ทำไมเมื่อกี้กระตุกวะ
จะรู้เหรอ ปั๊บ
มึงทำกูกระตุกอะที
เอา เขาล่วงอยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเพื่อน
โอ้ยโดนหนากูที่โหลเลย
บอยระวังที่กูจะกดแล้วนะกดแล้วเรียบร้อย
อย่า ไอ้ที ไอ้นิสัยไม่ดีนะแกเพื่อน
กูดาวแล้วกูดาวแล้วบอยบอย โดดสีแดงบอยโดดสีแดงบอยโดดสีแดงอันไหน มันไม่ตก อี
พอดีเราเป็นคนเก่งอะนายจะมาหลอกเราก็ไม่ใช่ป่าวะนาย
บอยโดนเรียบร้อยเอามันไม่โดนเลยมันกดไปก่อน
ฮู้
<laughs> โดนเรียบร้อย
นายมันกระจอก ทำไมมึงกินนี่วะเนี่ย
เราต้องไปแบบดูคนหลังๆด้วยนะเนี่ย
มึงจะเล็ง กูคนเดียวไม่ได้นะเว้ย
กูไม่ได้เรียกมึงกูมาเจอมึงพอดีเอาเผลอกดไปหน่อยเอาเขาก็โดดพอดีกลับไปข้างหลังกลับไปข้างหลังไปดูดิไอ้กบมันไปแล้ว
แม่งเอ้ย
เฮ้ยคนนี้เอาคนนี้แหละ
ลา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 
เรียบร้อยครับ คนหลังก็เอาหมดนะครับ
ไฟไหม้
คนนี้เอา
ไฟไหม้อีกแล้ว
เขาไม่ตามปะ มีคนเข้าที่หนึ่งไปแล้วอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
โอ้มึงรีบหรอ
ใช่เขารีบ มาแล้วสตีฟอุ้ยจระเข้กัดไม่โดน
จระเข้ฟาดหาง
เฮ้ย อยู่ไหนกันแล้ววะเนี่ย
สีหากูไม่เจอสี
เอากดเร็วไปหน่อยมันเป็นธนู กูก็ไม่รู้เหมือนกันมึงอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยกูเจอว่ะบอยไม่ตายถ้ามึงเอ้ยไม่โดนเอ้ย บอยตาย
เฮ้ยอ่อนหัด
เอา บอย
อ่อนหัด
บอยตายเรียบร้อย
เอ้ยกูไม่ได้แต่คนเดียว
โอ้มันกูดาวอ่ะไม่เป็นไรเพื่อนเราข้างหลังเองเพื่อนเพื่อนกดแล้วเรียบร้อย
เอ้ ยกูแตกคนเดียว
มีความสุขว่าตาเกตไอ้บอยนะ
มึงไม่ขี้โก report เลยนายฮาเกตเรานายรักเกตเรา
แถบหมดแล้วนี่แถบสุดท้ายแล้ว
เอ้ย ที่สาม
อ่ะกูส่งเวลามึงขนาดนี้มึงได้ที่3อีกเหรออันนี้กดสักทีสิถ้ากดนี่โดนเยอะเลยนะเนี่ยกดสักทีสิ
มึงรอดูคิวอะ
ซี ซีซี เรียบร้อย game over เราได้กี่
เย้
kill อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับพอได้ที่3รอบนี้
1 2 3เลยว่ะนาย
หูแต่ที่หนึ่งเข้าไปนานแล้วนี่ หุย
ใช่
บอย
ฮะ
กูได้26 kill ป่ะ
มึงฆ่าคนเดียวอะไอ้ฆาตกร
target นี่ขนาด target เหมือนกันเนี่ยโอเคนะก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe พวกผมทั้งสองคนเลยครับผมจะได้ฝากด้วยผมน้องโอเคนะครับไปเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเกมจะเริ่มแล้วเอาเริ่มแล้ว
บ๊ายบาย
ได้เป็นคนกดบ๊ายบาย